สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะเรามาอยู่ในช่อง โซตะ ไม่อาจจะไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ
แล้วแล้ว
ยังไม่มาเลย
โทรศัพท์โทรศัพท์ยังแหลกอยู่เลย
ฮะ
ได้ไงอ่ะได้ไง
นี่มึงพวกมึงอยู่กันตรงไหนกันนะ
ได้ไง
ยังไม่มาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจบ้าง ไม่ตื่น
ภาษาเพลงมากูรู้เลย
ใครวะใครวะใครวะผู้หญิงใคร
อันนี้
โยโยโยมาสับเหี้ย
ครับเหี้ย
อย่างที่ตาบอกเทอมแรกกล้ามเนื้อล้วนๆ
หายแล้วไอ้เหี้ย
ยังไม่มาเลย
ไอ้ ไขมันล้วนๆกล้ามเนื้อไม่เกี่ยว
อะไรอะ
ไอ้วาดิไอ้ไอ้
ยังไม่มาเลยลองลองผีเลย
เหรอ
มีลูกแล้วเหรอ
กูเห็นกูเห็นมีผู้หญิงอยู่ตรงเนี้ย ยังไงนะ
ไอ้ตรงสูงเอาผีอ่ะ
เหรอ
เออ
ตรงไหนวะตรงนั้นนะ นั่นน่ะ
เออนั่นแหละผีอ่ะ
โอ้
วิ่งได้ด้วย
เราเหี้ยอะไร
เออวิ่ง
วิ่งดิ
แต่ร้องเหนื่อยนะข้างล่างคือเราเหนื่อย
แล้วขนาดไอ้เรียกว่าอะไร
แม่เพื่อนอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันวะ
เป็นตาเนี่ย
อยู่ไหนกัน
ไอ้เชื่อว่าให้หมดเวลาเนี่ย แต่กูไม่เขาเลยทีเนี่ย
อันนี้เล่นยังไงวะซ่อนผีเลยไง
แบบหนีผีไปเรื่อยอย่างเงี้ย
หนีผีไปเรื่อยๆ
อยู่ไหนกันนะ
เอ้ที่บักทำไม่ได้วะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้ว
รอพวกมึงอยู่นะเนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนกัน
อยู่เนี่ย
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไหน
นี่นี่อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง ผู้หญิงเลย
โอ้พี่ฆาตกร
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
ตาปีหน้าเหนื่อยเลยมาเลย
ลองผีเลย
ที่ไหน
ตรงนั้นน่ะมึงเห็น
ข้างหน้าเลย
ยาว
เป็นดัง
เอามา
รออะไรดิวิ่ง
กูมีละแนวสามปีไอ้วาชอบ
ติดบั๊กเปล่า
เหรอ
เขาไปแอบไปดูแล้วกัน
เขาแอบเขาแอบ
นี่ปะนี่ปะ
เออไม่ไม่ไม่อยู่หลังมึงอ่ะ อยู่หลังมึงอ่ะหันหน้ามา
มาแล้ว
ฟิวรี่ฟิวรี่เนี่ย ที่ไหนวะ
โดดน้ำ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  โดดน้ำโดดน้ำ
เล่นเกมนี้ชื่อว่า TikTok ครับ
วัยรุ่น
เออเล่นยังไงวะ
เด็กง่วงนอนง่าย
ไปไปไป
เรื่อยๆง่วงเล็บเนียนด้วย
อู้
อยากกระเป๋าเป็นที่ระบายลมเนี่ย
มันดูคือแล้วว่าเจ้า คืออะไร
มันเอากระเป๋าผมเนี่ยมันเยอะกระเป๋าผมอ่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ วางสักครู่แสบมือเลย
อยู่ข้างหลังใครไม่รู้
เออกูหัวโล้นใช่ปะ
อยู่ข้างหลัง
ไอ้ยาอย่างล้น โยโยโยสับ ตามมานี่ตามมานี่
ไอ้เนี่ยโคตรดีว่ะ คอมพิวเตอร์ปะมันเก่งไหม
เอาวางที่อะไรวะวางของกัน
อะไรอ่ะโทรมาระวังสายอ่ะ อะไรใครอ่ะ
เมียมึงเหรอ
ผีไม่เดินอ่ะ
ใครอ่ะโทรมาระวังสายด้วยอ่ะ มันมีการหยุดเหนื่อยไปเลย
นี่
ดอกข้างล่าง
เหี้ย
เพื่อนผีบักว่ะ
เหรอ
เออ
ผีมันไม่ได้บั๊กไม่ใช่หรอ
ลองเรียกผีเข้ามา
เอาอ่ะผีบั๊กว่ะบ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
อะไรขึ้น
ไอ้เหี้ยมึงตาย
ได้ไง
มึงเดินมึงเดินเข้ามาในผีอ่ะ เหี้ย โอ้ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ โอ้ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ โอ้ยเจ๊จบๆไป ไปตาย